สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chutima Jeenwan ค่ะ กวลบี วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์กล้วยอบกรอบ Snack ค่ะ เป็นขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพ กล้วยอบกรอบ Snack นะคะ ขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพ เหตุผลที่เลือกนำกล้วยมาทำผลิตภัณฑ์นะคะ เหตุผลหลักๆก็คือวัฒนธรรมในท้องถิ่นเนี่ยคือการปลูกพืชผักผลไม้ไว้กินแล้วก็นำไปขายเองค่ะ แต่ปัจจุบันมาก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าตามชุมชนเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านเข้ามาแทรกแซงมากมายค่ะ เลยมองเห็นว่ากล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายและมีทั่วไปค่ะ มีแทบจะทุกบ้านนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่ ซึ่งแถวๆบ้านเนี่ยก็มีต้นกล้วยอยู่เยอะแยะมากมายค่ะ รวมถึงบ้านของตัวเองด้วย ซึ่งก็มีสวนกล้วยอยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าแล้วนะคะ จึงมีความคิดที่ว่าจะคิดนำผลิตภัณฑ์สิ่งใหม่ๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่หาได้ง่ายตามบ้าน เราจึงนำกล้วยเนี่ยของที่บ้านมาคิดว่าจะทำเป็นเมนูอะไรที่น่าสนใจและเหมาะสมกับเทรนด์ปัจจุบันนะคะ จนนำมาเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยอบกรอบ Snack ค่ะ เป็นขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากทานขนมแต่ไม่อยากเสียสุขภาพนะคะ จึงนำกล้วยมาทำเป็นขนมทานเล่นแทนค่ะ ต้องบอกก่อนว่ากล้วยอบไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่คิดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่แน่นอนว่ายังไม่มีใครนะคะ ที่คิดจะทำเป็นกล้วยอบค่ะ เป็นธุรกิจทานเล่นนะคะ มากมากมายนัก จึงหยิบยกกล้วยอบ Snack เนี่ยขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าของเราค่ะ ประโยชน์ของกล้วยนะคะ มีแคลเซียมสูงค่ะ อุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก แล้วก็วิตามินซี มีแหล่งโปรตีนนะคะ มีกรดอะมิโน มีอาร์จินินและฮิสติดินนะคะ มีธาตุเหล็กสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการนอนไม่หลับนะคะ เป็นตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ รักษาโรคโลหิตจางค่ะ รักษาแผลในลำไส้ แล้วก็ช่วยชะลอความแก่นะคะ ช่วยลดน้ำหนักและช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือด ขั้นตอนและวิธีการทำกล้วยอบ Snack นะคะ เมนูกล้วยอบ Snack เนี่ยนอกจากทำง่ายนะคะ ยังอร่อยและยังมีประโยชน์อีกหลากหลายเลยค่ะ ที่สำคัญเหมาะกับคนที่ต้องการขนมทานเล่นนะคะ แต่กลัวอ้วน เมนูนี้สายคลีนต้องชอบค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เริ่มแรกกล้วยที่นำมาอบเนี่ย จะต้องเลือกใช้กล้วยน้ำว้าห่ามๆค่ะ ก็คือเลือกกล้วยออกจากสีเหลืองๆนะคะ ที่เปลือกจะสีเหลืองๆ แต่ก็ยังมีสีเขียวอยู่ กล้วยหอมแบบนี้อบแล้วจะเหนียวหนีบกรอบนะคะ หวานไม่มาก แต่ถ้าใครชอบกล้วยนิ่มๆนุ่มๆก็หวานนะคะ อาจจะรอให้กล้วยสุกกว่านี้ หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เตรียมน้ำใส่ชามค่ะ เพื่อจะนำกล้วยมาแช่ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาเพื่อให้กล้วยไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วนำก็จะมาเตรียมกล้วยนะคะ ปอกเปลือกกล้วยออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จริงๆหั่นได้หลายแบบค่ะ จะหั่นเป็นยาวๆหรือตัดขวางเป็นวงกลมก็ได้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วนำไปแช่น้ำที่ผสมน้ำเกลือไว้นะคะ แล้วก็ปอกแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆตามจำนวนที่ตั้งไว้ได้เลยค่ะ สามนะคะ จากเอาจากที่เอากล้วยที่หั่นนะคะ มาวางไว้ในตะแกรงที่ใช้สำหรับอบ เรียงใส่ลงไปในตะแกรงให้หมดนะคะ จากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบที่เตาอบไฟบนล่างพัดลม สองร้อย องศาค่ะ หรือใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ สามารถใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เหมือนกันค่ะ พอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ จะมากลับด้านของกล้วยค่ะ เพื่อให้แต่ละด้านเป็นสีสวยๆเท่ากัน อบประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เราชอบ ถ้าชอบนิ่มๆ ก็จะอบไม่นานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ ถ้าชอบแบบกรอบๆหนึบๆแห้งๆหน่อย ก็จะอบประมาณ หกสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ อบเสร็จใหม่ๆ กล้วยจะหนึบแล้วก็กรอบอร่อยมาก การส่งออกผลิตภัณฑ์กล้วยอบ Snack นะคะ การขายการส่งออกเนี่ยจะขายบนช่องทางออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ จะมีการตั้งบูธแสดงตามงานต่างๆ เมื่อมีโอกาสนะคะ เพื่อให้คนสนใจมาทานขนมเล่นแถมยังมีสุขภาพดีได้อีกด้วยค่ะ และการส่งออกสินค้าของเราจะส่งไปยังประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งปัจจุบันคนในประเทศญี่ปุ่น หันมารักและดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ นิยมทานผักและผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบที่เป็นผักผลไม้เลยโดยตรงนะคะ ทางเราเลยมองว่าการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นเองน่าจะเหมาะสมและเจาะตลาดของคนญี่ปุ่นเองที่สนใจดูแลตัวเองไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ